ช่วงปีใหม่ได้ไปกราบขอพรหลวงพ่อโสธรเพื่อความเป็นสิริมงคลมาค่ะ และทุกครั้งที่ไปกราบหลวงพ่อเรามักจะเห็นลูกหลาน เข็นรถวีลแชร์พาคุณพ่อคุณแม่ หรือคนในครอบครัวมากราบขอพรหลวงพ่อโสธรเกือบทุกครั้ง คุณป้าท่านนี้อายุ 80 ปีแล้วนะคะ ผ่าตัดหลังมาได้ 1 ปีแล้ว ปัจจุบันเดินได้แต่ต้องใช้ไม้ช่วยพยุง มาขอพรหลวงพ่อให้เดินได้คล่องกว่านี้ค่ะ
ผ่าตัดมาเป็นปีแล้วค่ะเดินไม่ได้อะก็จะนั่งนอนก็ไม่ได้ลุกขึ้นเราต้องนั่งอย่างเดียวเลยทั้งคืนทั้งวันหลายวัน เจ็บหลังก็เดินไม่ได้ไปแล้วไม่ผ่าตัด หลังนะคะ แล้วก็ค่อยชั่วมาเรื่อย
สำหรับตัวเราเอง ปัจจุบันอายุ 62 ก็มาขอพรขอให้สุขภาพดีตลอดทั้งปีเช่นกัน เราเคยผ่าตัดหลังแล้วก็ได้บารมีหลวงพ่อโสธร ทำให้กลับมาเดินได้ตามปกติเหมือนเช่นทุกวันนี้ด้วยค่ะ
เมื่อสักประมาณ 30 ปีที่แล้วนะคะ ตกบันไดค่ะ เนื่องจากไฟดับนะคะ ตกจากชั้น 2 ลงมาชั้น 1 เจ็บมากเลยนะคะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาล คุณหมอแนะนำให้ผ่าตัด แต่ก็ประวิงเวลาเพราะว่ากลัวมากเลยนะคะ พอ 30 ปีผ่านไปเนี่ย ปรากฏว่า บริเวณ กระดูกไขสันหลังนะคะ หมอนรองกระดูกนะคะ จากที่มันซ้นอยู่เล็กน้อยเนี่ยนะคะ เวลาผ่านไป มันแตกค่ะ แล้วมันทรมานมาก ก็ไปพบหมอนะคะ หมอแนะนำบอกว่าต้องผ่าตัด ประการเดียวเท่านั้น ไม่ได้กลัวตายนะคะ แต่กลัวว่า ผ่าแล้วเนี่ยจะเดินไม่ได้ ที่พึ่งทางใจที่ดีที่สุดก็คือหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็มากราบขอพรหลวงพ่อโสธร ขอให้การผ่าตัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ ขอให้ปลอดภัย ฟื้นตัวไวที่สุดนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า ก่อนที่จะวางยาสลบเนี่ยค่ะ ท่องคาถาบทสั้นๆ ท่องจน หลับไปเลยเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าการผ่าตัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แอดมิดแค่เพียงคืนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณหมอก็นัดให้มาดูอาการจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะ ก็สามารถเดินเหินได้ตามปกติ
สำหรับคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรมีทั้งแบบยาวและแบบสั้นนะคะ คาถาบทสั้นที่เราจำได้ขึ้นใจ เวลาชีวิตเจอวิกฤตมีอุปสรรค หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ท่องนะโม3จบแล้วต่อด้วย อิติ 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 โสธโร นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ บางช่วงเวลาของชีวิตเมื่อเจอเรื่องวิกฤต เรื่องขมคอ ต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ หลวงพ่อโสธรคือพระผู้ใหญ่ใจดี เป็นที่พึ่งให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาทันทีที่น้อมจิตระลึกถึง เหมือนได้รับพลังงานบวก ให้ชีวิตก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้อย่างมีสติค่ะ